สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันเสาร์นะคะ พามาเดินป่าอีกแล้วค่ะ พามาดูว่าจะมีอะไรให้เราเก็บบ้างนะคะ พอเดินมาได้สักพักก็เจอแล้วค่ะ ทุกคน เจออันนี้ เห็ดมันปูค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เห็ดมันปู นู้นด้วย เก็บกองไว้ก่อน เดี๋ยวพี่มา มัน มันแห้งแล้วเนาะ ดูค่ะทุกคน มันปูขาดน้ำ แต่ไม่เป็นไร เราก็เก็บได้ พี่ระวังนะ ตรงเนี้ย
ไหน
เห็ด เห็ด
เออใช่
ทั้งนั้นเลย อ่ะ พี่เก็บ
เดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไงนี่นะเห็นปะ
เห็นสิ อ่ะ พี่เก็บมา
เห็นแล้วใช่ไหม
จ้ะ
พี่มาทีหลังสิ
ใช่
โอ้ยเห็นปะนี่เห็นปะนี่
เห็นแล้ว เห็นหมดแล้ว <laughs> ตัวเองเพิ่งจะมาเขานั่งอยู่ตั้งนาน
เออ เห็นปะนี่เห็นปะนี่
เห็นปอเห็นปอเห็นหมดแล้ว
เดี๋ยวเอามีดก่อน
เพราะว่า เออ เล็กๆก็เก็บ เพราะว่า <laughs> ไม่มี ไม่มีฝน เดี๋ยวมันก็แห้ง
เพราะว่าเราจงไว้อ่ะ
เออ
อาทิตย์ที่แล้วเขาเอาไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ไอ้ที่เราเหลือเอาไว้ว่า เออ เดี๋ยวมาเก็บพอจะมาเก็บ หายไปแล้ว ฉะนั้นเราก็เก็บ เดี๋ยวจะไปทำพรุ่งนี้ทำอาหาร
อืม
เยอรมันค่ะ ทำชินิเซล แล้วก็จะทำซอส
ไหน เนี่ยอ๋ออันนี้สวยนี่นะ
ซอส อ่า แยกเคอร์ซอสเสิร์ฟเนาะ ซอสในพราน อ่ะ พี่ตัดขาให้หนูหน่อยค่ะ
อืม โอเคอืมได้แล้วเธอไปรวมกับของเธอเมื่อวานเนี่ย
เออ เมื่อวานก็ได้มากำมือหนึ่งไปพาหมาไปเดิน
อืม
แต่ไม่ได้ถ่ายเพราะยุ่งทั้งคนทั้งหมาร้อนมาก เหงื่อแตกพราก
โชคดีนะ
ข้างหลังก็มีนะ อยู่ข้างแขนพี่ก็มี
เออนี่ใช่ปะ
ตรงนี้ค่ะ
ไหนเออนี่เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะ
ฮัลโหล
อุ้ยดอกสวยเลยฮัลโหลโซ
อ่ะคุณค่ะ Ja,
อืม
schön.
อืมเนี่ยเอาเนาะ
เอาโลด เพราะว่าทิ้งไว้ก็เล็กๆก็เอามา
เอานี่เหรอ
เออ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มาเก็บอีกนะ
อืมว่าไป
หรือจะมาอีกอ่ะ
อุ้ยมันน้อยโพดนี่นะ
ก็อันนั้นนะคะ
อืมเอาอันนี้นะโซเอาตรงไหนอีก
หาเขียด
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
อย่างอร่อย
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
เห็ด Pfifferling แรกของปีนี้ค่ะที่ได้เนาะ
เนี่ยเนี่ย
เพราะว่า <laughs> อาทิตย์ก่อนเราไม่ได้ เราเป็นคนดีเราเหลือเอาไว้แล้วมันก็หายไปเลย
คนเขามาเจอทีหลังเขาก็เก็บ
เห็ดอันนี้ ฝรั่งเขาก็ชอบกินนะคะทุกคน ก็เลย ใครเห็นเขาก็เอาอะเนาะ Pfifferling คนไทยเรียกว่าเห็ดมันปูเนาะ ส่วนภาษาอังกฤษก็เอ่อ
ใช่
Chanterelle หรือว่า Chanterelle ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เห็นในซูเปอร์เขาก็เพิ่งเพิ่งเริ่มเริ่มจะมีมาขาย ขีดเดียวร้อยกรัมสี่ออยเก้าเก้ากับห้าออย
ปิดไว้ปิดไว้อุ้ยนี่ไงอีกดอกนึงเราไม่เห็น
โอ้ใช่
เห็นบ่ เนี่ย ดูดีๆเก็บแล้วเด้อ สอง
ข้างบนมีไหม
มีปะ
เขียน บ่มี
มีมามา ตรงนี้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  เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
เอานี่ไงคน ไหนนะ
เนี่ยเนี่ย
อ่ะโอเคอุ้ย
เนี่ยอุ้ย อุ้ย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 
ยะ มันต้อง
อืม
happy เบอร์นี้ใช่ไหมเจอเห็ดเนี่ย
ใช่อุ้ยก็เห็ดไอ้นี่ กี่ปีแล้วปีที่แล้วเราก็ไม่ได้กันนี่
ใช่ปีที่แล้วมันแห้งมากตอนตอนช่วงหน้านี้เนอะช่วงที่มันออกอ่ะโอ้ยนี่ไงพี่หนูเจอ
อืม อืม ปิดไว้ปิดไว้เสร็จไหน เจอตรงไหน
อ้าวใบไม้ จริง
เฮ้ยผีเห็ดหลอกนี่นะ
ผีเห็ดหลอกค่ะทุกคนเห็นเป็นเหลืองๆ
ตายแน่ตายแน่ นี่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 มานี่
โดนผีเห็ดหลอก หรือว่าหลอกตัวเองโอ้ยเช่เช่พี่
มานี่มานี่
นี่นี่
เนี่ย เอานี่ขึ้นไปก่อน
โอ้
โอ้โหนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูค่ะทุกคน เอาตรงไหนก่อนตรงนี้ค่ะ
ตรงตรงเนี้ยอ่าตรงเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ดูสิดูสิดูสิ ตรงเนี้ยอ้าว ว้าวโอ้ย
เอ้ยไม่ไม่คิดไม่ผิดที่เราเดินมา
ดีใจจัง อืม
ปีนเขามา อย่างฉัน
โอเค
ตรงข้างตะกร้าพี่อ้อน
อืมมีมีไปหมดขึ้นนู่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 น
อุยตายละอุยตายละ
เห็นไหมเห็นไหม
มีความสุขไม่ต้องไปไหนตอนนี้
นี่ ไม่ออกหรอกบาเที่ยง <laughs>
จะมีหนีกัน
ไม่ออกแล้ว ถ้าเจออย่างนี้ก็คานเก็บเห็ดอยู่นี่แหละ
ถ้ามันได้อย่างนี้เนาะ
อืม เออเห็นบ่ เมื่อคืนนี้พี่ก็คิดว่าฝนมันจะตก
อ๋อมันก็ตกอยู่นะแต่มันตกนิดเดียวไง
กี่เม็ดไม่รู้
เออ
ได้มาละเนี่ย นู่นข้างบนนู่น
อันนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเจ้าบ่
อัพโหลด ไหนก็ไหนไหนละ
อืมโอเค
นี่นี่
นี่ไงนี่นะ
โอ้แป๊บนึง
อืม
เอ่อถ้า กล้อง กล้องแกว่งไปแกว่งมาอย่าโกรธกันนะคะเพราะว่าตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเจอเห็ดก็จะประมาณเนี้ย
เนี่ย เนี่ย
ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องถ่ายตรงนี้
ค่อยๆขึ้นมาตรงเนี้ยนี่ไงไหน
โอ้นี่ไง เอาเอาตรงตรงนี้เลย
เอาตรงนี้ก่อน โอ้ยงามเด้อแล้วก็แข็งด้วย
แข็งเนาะ
อ่าโอ้ยนี่ไง
ว่าจริงๆโอ้
ใบไม้ร่วง
ลิงลิงเคลี้ยง <laughs> ลิงเคลี้ยงไม้ใส่หัวละหมันไส้ว่ะไอ้สองคนนี้ เจ็มเจ็ม
อืม
เห็ดอันนี้เราไม่ค่อยได้เลยเนาะไม่ค่อยมีมันเหมือนที่อื่นเขาได้กัน
อืม นี่ไง ว้าว นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไง โอ้ย มันมุดอยู่นี่นะ
นี่ เดี๋ยวมาเลย
อันนี้ก็ปิดไว้ เผื่อเราเดินอีก พี่ว่าเรามาแน่นู่นนู่น
เห็นไหมนั่นไงคะ เออ ขึ้นมา ขึ้นมาค่ะทุกคนตามมาค่ะ
อ๋อเห็นว่าหลายดอกอยู่ดิ
พี่เอาขายาวๆหน่อย
หืม
มีการห่วง ห่วงขา เวลาเขาเก็บมาขายเขาก็เอาขายาวๆมาให้เราเพราะว่ามันชั่งน้ำหนักไง
ใช่ อืม ปิดไว้ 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 แล้วเราก็ค่อย ค่อยๆลงเดี๋ยวเหยียบ โอ้ย ดอกแข็งดีดี
อืม
เสียดายนะฝนน่าจะตกใส่อีกสักครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวก็ตกอาทิตย์หน้าเนี่ย เดี๋ยวคิดเดี๋ยวมันจะตกอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าเราก็มาเดินอีกนะหนูว่ามันน่าจะเกิดอีก
มามามา
เพราะว่า
นี่ไง นี่ไง ว้าว
อาทิตย์หน้าฝนจะตก
นี่ไงนี่ไง นี่ไง เขี่ยออกอีกสิ ว้าว นี่ไง โอ้ย นี่ไง อยู่ใต้ใบตองนี่นะ นี่ไง ว้าว โอเค เก็บละ
ที่เมืองไทยมีไหมเห็ดอันเนี้ย
มีมี อืม บ้านเราก็เรียก
ไม่เคยได้กินเลยแต่เคยเห็นแต่พี่คนไทยเรียกเห็ดมันปู
มีมี ใช่ เขาเรียกเห็ดมันปู แต่คนบ้านเรา
ไม่กินเหรอ
บางคนเขาก็ชอบ บางคนเขาก็ไม่ชอบ เมื่อก่อนนี่พวกพี่เก็บเห็ด ทางบ้านพี่นะ
อืม
พวกพี่ก็ไม่เอานะ
อันนี้ใช่ไหม
อืม แต่รู้ว่ามันกินได้ แต่ก็ไม่เอา คือส่วนมากก็จะไปเก็บเห็ดละโงก เห็ด
มันมี
ดิน เห็ดอะไรไปอย่างเงี้ย
มันมีทางเลือกอะเนาะ
อืม แต่ที่เนี้ย
แต่คนคนที่เนี่ยเขาชอบ
คือเห็ดไอ้นี่ นมไอเลยใช่ไหมก็สไตล์พิน
ใช่
นี่ไงอีกดอกนึง นี่เนี่ย
เห็ดอันนี้นี่
อืม
ร้านอาหารเนี่ยเออมีถ้าช่วงหน้าเห็ดนะคะมีเสนอเมนูนั่นคะ
อืม ไหน
นั่นน่ะสองดอก
โอ้เห็นละเห็นละ
ตรงนี้ด้วยเห็นไหม
ตรงนี้ใช่ปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายกัน
เออมาโอ้ย มีสองดอก อุ้ย ดอกเล็กๆข้างล่างก็มีนี่นะ
โอ้แป๊บนึงโอ้ยต้องเปิดดูตามหัวหญ้าเนาะ
อืม อืม แล้วบางทีเราเห็นมันขึ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเอ้ยนี่ไง
มันก็ใหญ่ไงเห็นไหมโอ้ยมันใหญ่อยู่ใต้หัวหญ้า
นี่ไง อืม นี่ไง อืม โอเค ก็ถมไว้ ปิดไว้
เพราะว่า
มีตรงไหนอีก
คิดหน้าได้อีกแน่ๆเลย
ได้ได้ได้
เจอเห็ดผึ้งขาแดงค่ะเห็ดผึ้งแม่มด ดอกสวยด้วยวันนี้ อืมอันนี้ดอกแข็งๆ อือน่ากินจริง เดินไปเดินมาเจอ Frauentäubling ค่ะทุกคน เห็ดหน้าม่วง เมื่อคราวที่แล้วเอาไปย่างทำน้ำพริกอร่อย อันนี้ติดใจ
กินได้
อร่อยด้วย
ยังไงอีกดอกนึง
อีกดอกหนึ่ง
จะดูดีๆดอกนึง
นี่ค่ะ มีอีกบ่อ
อุ้ย
อุ้ย ทิ้งเห็ดตลอดเลย
อืม <laughs> วันนี้เทเห็ดแล้ว
เนี่ยค่ะ ตะกร้าน้อยของเราวันนี้ วันนี้เราเอาแค่เห็ดนี้ เราก็จะเป็นเงี้ยค่ะ ยิงเป็นพักๆ วันนี้เห็ดขาแดงไม่เอาเนาะ เอาเฉพาะอันนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินดูกันต่อค่ะ Sommersteinpilz ค่ะทุกคน อ่ะพี่อ้น แต่มันแห้งเนาะ
อืม
แห้งแล้วเป็นหลังเต่าเลย เน่าไหมพี่
ดูกัน เน่าอยู่นะเดี๋ยว
เน่าเน่าก็ไม่เอา
ตัด
เน่าก็ทิ้งไป
เดี๋ยวตัดออกก่อน นี่ได้อยู่ เธอได้ดอกอยู่ อ่าเธอก็เอาขามัน
ลองดูสิ
อ่า
โอเค ผึ้งหวานค่ะทุกคน ดอกนี้สวยไหม แน่นไหม
แน่นแน่นแน่น อ่าก็มีอยู่
ได้ไหม
เออโอเค อืมได้อยู่
เราค่ะด้วยเรา นี่ค่ะ เจอ Sommersteinpilz อีกดอกค่ะทุกคน นี้ดอกอ่อนๆ ดอกที่สามของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวตัดดูเนาะว่ามีหนาม เอ้ยว่ามีหนอนหรือเปล่าอะคะ
อ๋อ
มีไหม
โอ
โอ้้
ย
ย
โอ้ย
อารมณ์เสีย
โอ้ย อ่ะ โอเค
ได้ไหม
ได้แค่นี้ก็ได้เอง
โอเค แย่งหนอนกินนะ ไม่เป็นไรโปรตีนงานวันนี้ค่ะทุกคน
อ่า ผล
ได้ Pfifferling เนาะ แล้วก็ Sommersteinpilz นะคะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู แล้วก็ Frauentäubling เห็ดหน้าม่วงนะคะ วันนี้ได้เท่านี้ จะกลับแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวออกจากป่ากันแล้ว ยังไงฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ